สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้มานำเมนูต้มยำปลาทูจ้าพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำยายแก้วเด้อจ้า แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่คือเก่าจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคน มาจวดจาดเลยจ้า ส้มๆ จ้า ต้มใส่เห็ดนำจ้าพี่น้อง ข่อยมักกินมะเขือ ข่อยใส่มะเขือหลายๆ เนี่ย มะเขือนั่น มะเขือเทศ เห็ดมันใส่หน่อยพี่น้อง ข่อยเนี่ยเห็ดอีหยังเนี่ย ข่อยจื่อบ่ได้เนี่ย เห็ดอีหยังยาวๆ จากเซเว่นน่ะ อร่อย อร่อยพี่น้อง เดี๋ยวกินปลาทูก่อน ยังง่วมเด้ออีแม่เด้อ อีแม่เอ้ย อีแม่ข่อย แม่ก่อนคำ แม่ก่อนท้อง ห้ามง่วมเด้อจ้ะ แซ่บหลายพี่น้องข่อย มาแล้วจ้ะ แซ่บๆ เลย มื้อนี้ก็ใส่หม้อ หม้อนี่แหละต้ม แล้วก็เอาหม้อนี่แหละมาใส่ ข่อยมักซดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อ ซด แล้วก็เบิ่งกั้งได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวว่าจะซดโพบโพบโพบหลาย บ่เบิ่งกั้งเด้อ เนี่ย ปลาทู ข่อยก็ค้นหานี่จ้ะ ข่อยมักกินเห็ดเนี่ยพี่น้อง เห็ดอีหยังพี่น้อง บอกข่อยแน่ ข่อยจื่อบ่ได้ มักกินอยู่จ้ะ แต่ว่าจื่อเห็ดบ่ได้ แซ่บ ใส่ปลาแดก ตำนี้เด้อพี่น้อง ติดคอพี่น้องจะเฝ้า <laughs> ตำนี้เด้อพี่น้องเด้อ มา กินนำกัน บ๊ายบาย